เอาละครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ G'CHANNEL นะครับผมแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว Aleister นะครับก็เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะที่มันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยนะฮะเวลาเกิด teamfight ขึ้นนะครับก็วันนี้ผมจะมาหยิบ Aleister มารีวิวนะครับแล้วก็สอนวิธีการเล่นด้วยนะครับว่ามันเล่นอะไรยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มารู้จัก skill ของ Aleister กันสักนิดนึงนะครับสำหรับ passive ของ Aleister นะครับถ้าหาก Aleister เนี่ยใช้ skill โดนฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นจำนวน3ครั้งนะครับจะเกิดระเบิดขึ้นนะครับซึ่งระเบิดเนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงนะครับผมในส่วนของ skill ที่ 1 ของ Aleister นะครับจะเป็นการ stun ศัตรูนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายเวทด้วยนะครับอีกทั้งยัง slow down ศัตรู 50% นะครับเป็นเวลา 0.5 วินาทีนะครับในส่วน skill ที่ 2 ของ Aleister เนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับซึ่งถ้า skill นี้โดนฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามก็จะสร้างความเสียหายเวทนะครับ125 หน่วยนะครับพอกลางเกม late game เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับในส่วนของ skill นี้นะในส่วนของ ultimate ของ Aleister นะครับจะเป็นการล็อกฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งจะล็อกได้ 1 ตัวนะพร้อมกับ stun ด้วยนะครับ 2.5 วินาทีนะฮะโอเค skill ของ Aleister ก็มีประมาณนี้นะครับ skill ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะว่ามันน่ารำคาญยังไงนะเวลาเกิด teamfight เนี่ยโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับแล้วในจังหวะนี้เราก็มาเติมเลนล่างช่วยเพื่อนกันนะครับผมแล้วเหมือนเขาจะได้ Abyssal Dragon นะ โอเคจ้าเอ๋ว่าไงจ้าวาวดำเราเปิด ulti ล็อกวาวดำเลยอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วย้อนจัดไปโอเคสวยงามครับย้อน เหมือนเพื่อนจะเล่นต่อนะครับแต่ creep ไม่เป็นใจนะผม โอเคแล้วเทล นายไม่ยอมกลับบ้านอย่างนั้นเหรอเทล มันช่างแหลมเหลือเกินแน่จริงไม่ครั้งเทลแน่จริงไม่ครั้งมาอีกครั้งล็อกเทลเข้าไป ย้อน รับช็อตเราอย่างนั้นหรอ อย่างน้อยก็ได้ช่วยเพื่อนนะครับแล้วในจังหวะนี้เหมือนเทลจะแหลมอีกแล้วแล้ว เขาหนีกลับไปก่อนนะครับเฉียดไปหน่อยนะผมแล้วเคสถอยมาเคสใจเย็นเพื่อนโอ้โหโดน ulti วาวดำเพื่อนถอยมาเพื่อนเล่นในป้อมไว้เล่นในป้อมไว้ แล้วจังหวะนี้เปิด ulti ล็อกเทลไปเพื่อนจัดเทลจัดเทล โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหจะรอดหรือเปล่าครับอุ้ยดีนะมี ulti off แล้วอุ้ยได้หมดเพื่อนได้หมดโอ้โหเขาหายไป3ครับจังหวะนี้ วาวดำ วาวดำเขาหนีรับไปไหน
ไปสามแล้วเหรอ
อี เนี่ยครับเวลาเล่นตัวนี้นะครับก็คือเราต้องคอยสร้างจังหวะให้เพื่อนนะครับผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าจังหวะนี้เขาพยายามจะโถมทางฝั่งเรานะครับแล้วทางฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบผมก็รอจังหวะอยู่นะครับผมพอเขาเข้ามากันหมดแล้วเนี่ยเราก็เปิด skill หนึ่งดักเข้าไปแล้วตามด้วย skill 2นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มูลาดเป็นคนเคลียร์ไปนะครับผมเนี่ยครับเก็บทีเดียว triple kill เลยนะครับผมซึ่งเวลาเล่น mage ตัวนี้เนี่ยอย่าไปหวังว่าเราจะได้ kill นะครับเราคอยทำจังหวะให้เพื่อนก็พอนะฮะแล้วในจังหวะนี้ อันเรนอย่างนั้นเหรอล็อกอันเรนไปโอ้ยเพื่อนตามมาเพื่อนตามมาแล้วนายจะหนีไปไหน เนี่ยครับผมมันต้อง combo แบบเนี้ยครับผมคือถ้ามีแท้งที่ช่วยเรา stun ฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะมันจะเป็น combo ที่ดีนะครับผมแล้วในจังหวะนี้เพื่อน wave ดันขนาดนี้จัดไปเราล็อกอันเลนให้แล้วโอเค น้ำตาที่ไหลได้ kill แล้วในจังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะเล่นต่อนะครับผมแต่เหมือน wave จะไม่ดันนะครับผมยังไงดีเพื่อนยังไงดีอุ้ยเจ็บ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 ถอยครับถอยครับไม่ถอยตายนะ แล้วในจังหวะนี้คริซี่อุ้ย กดแข่งไป แต่เหมือนไม่น่าจะรอดโอ้โห โอ้ยอันเรนนายแก้แค้นเราอย่างนั้นหรอ แล้วในจังหวะนี้เหมือนลาวิวจะแอบมาดันล่างครับเราต้องรีบมาเติมล่างโดยด่วนแล้วลาวิวอุ้ยรู้เยอะเหรอหนีเหรอลาวิวหนีอย่างนั้นหรอ
2 นาฬิกาปัดขวายินสว่างหน
ดีใจเหลือเกินน้ำตาที่ไหลได้อีกคิวแล้วแล้วในจังหวะนี้เหมือนเว็บจะดันครับผมแล้วเคสเปิด ulti ครับย้อนลอยป้อมไปย้อนโอเคอุ้ยลืมดูเลือดตัวเองเกือบตาย บ้าบอที่สุด เฮ้ยเพื่อนได้หรือเปล่า ผมก็กลัวเขามาล้วงผมเหลือเกินนะผมก็ต้องเล่น safe safe หน่อยนะเลือดเหลือน้อยนะแต่เหมือนเพื่อนจะเล่นต่อนะครับเฮ้ยเราน่าจะได้ป้อมนี้ย้อนลอยไปย้อนลอยไปเดี๋ยวเรารอล็อกให้ <laughs> โอเคเราได้ป้อมแล้วนะครับถอยมาเพื่อน อุ้ยเพื่อนถอยมาเพื่อนเราไม่มีเลือดเพื่อนถอยมา ย้อนเรียบร้อยเคสถอยเคสถอย โอเค แล้วในจังหวะนี้โอ้โหโดน ulti ของวาวดำเราวาวดำลองงัด เราล็อกวาวดำก่อนเลยก็มาดิครับวาวดำอุ้ยอันเลนมาอันเลนมาถอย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  ถอยถอย ถอยนับถอยอัน อุ้ยฮายานี่ก็ไม่สนอะไรเลย นายก็เอาแต่ดันป้อมอย่างเดียวนายมาช่วย team fight หน่อยดิเพื่อน แล้วจังหวะนี้เหมือนเคสจะเอานะครับผมแต่เราไม่มีตัว damage เลยนะแล้วอันเรนนายจะหนีไปไหนอุ้ยก็มาดิจ้าอันเรนย้อนลอยมันไปย้อนโอ้โหแล้วจะยังไงกดแข่งไปนายไม่ได้แอมเราหรอกอันเรนแล้วนายจะหนีไปไหนนายจะหนีไปไหนโอเค สวยงามเหลือเกินเคสแล้วในจังหวะนี้เหมือนเว็บจะดันกลางนะผม เหมือนเขาจะมากันอย่างนั้นรำ เราก็ต้องกันเขาไปไม่ให้เขามากันป้อมได้ตีเน่ ลอยไปเพื่อนลอยไปลอยไป จังหวะนี้เหมือนจะเล่นต่อได้หรือเปล่า ไม่น่าเล่นต่อได้มั้งเพื่อน โอเคเหมือนมูลาจะมาเติมนะครับเราคริซี่ยังไงจ๊ะ เหมือนจะเล่นไม่ได้หรอเพื่อน เล่นได้หรือเปล่า ผมรอล็อกอย่างเดียวครับจังหวะนี้ใครแหลมเข้ามารอล็อกโอ้โหคริซี่เจ็บนะครับ โอ้โห skill หนึ่งครึ่งหลอดเลยอะถอยดีกว่าเพื่อนถอยดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว โอเคแล้วจังหวะนี้เหมือนดาร์กจะดันบนนะครับแล้วก็รีบตามเพื่อนมาโดยด่วนนะครับผมแล้วจังหวะนี้เหมือนเว็บจะดันนะครับเราต้องกำเขาไว้ไม่ให้เขามาทำร้ายเว็บเราได้ครับจังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะเปิดประเด็นแล้วแล้วยังไงเราล็อกเทลแล้วเราล็อกเทลโดน ulti วอลดัมอุ้ยเพื่อนถอยถอยถอยตายตายแล้วเพื่อนถอย อุ้ย stun มันเยอะเหลือเกินผมกด Arctic Orb ไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ แล้วในจังหวะนี้เพื่อนถอยมาเพื่อนอุ้ยผมจะไปเติมซะหน่อยนะโดนอันเลนดักนะผม โอ้โห บาบอซะจริงเชียวจังหวะนี้มูถอยมามูยา อุ้ยแล้วจังหวะนี้ น้ำตาจะไหลได้อีกคิว โอ้โหแย่ละ ชีโป่งละเพื่อนหายห้าโอเคย้อนเกิดน่าจะพอยืนได้อยู่นะครับผมแล้วฮายามานี่สิฮายา ตั้งแต่ไฟมาเรายังไม่เห็นฮายาเลยนะผม โอ้ย off ก็ off อย่างเดียวนะฮะ เฮ้ยเพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมาแล้วในจังหวะนี้เราโดน ulti วอลดัมอีกแล้ว วอลดัมมายืนดักรอแล้วอะ อุ้ยวอลดัมนายจะหนีไปไหน โอเคเราได้อีก kill นึงโอ้โหดีใจเหลือเกินได้ kill กับเขาด้วย <laughs> ซึ่งเวลาผมเล่น mage ตัวนี้เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ kill เท่าไหร่นะ เน้นเติม teamfight อย่างเดียวนะผม โอเคจังหวะนี้มาสวนเพื่อนสวน เราต้องจบเขาแล้วเราเพื่อนเขาหายไป2นะผม แล้วในจังหวะนี้สวยฮะเขาหาย3แล้วลาวิวผมล็อกไว้ให้แล้วลอยป้อมไปลอยป้อมไปลอยลอยลอย <laughs> ลอยจนตัวเองจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยฮายาไม่ช่วยเพื่อนเลยนะ โอเคแล้วเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะครั้งนี้เป็นของพวกเรานะครับผมขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เคสผู้นี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ Q4 ตาย3 assist 9นะครับผมก็เหนื่อยนิดนึงนะฮะสำหรับตานี้โอ้โหฝั่งตรงข้ามโอ้โหคริซี่เม็ดม่วงอย่างนั้นหรอม เอ๊ะก็ไม่เท่าไรเนี่ย <laughs> โอเคครับสำหรับเพื่อนตานี้ก็ย้อนเล่นดีนะครับย้อนเล่นโอเคเลยนะครับแล้วก็มูลาดก็โอเคอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าฮายาเนี่ย มาช่วยเพื่อนไฟบ้างก็ดีนะโอเคสำหรับเซตไอเทมผมก็จะออกประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่หยิบอเลสเตอร์มาเล่นนะครับผมที่สำคัญสำคัญสำหรับอเลสเตอร์เลยก็คือพวกอากอนี่นะครับแล้วก็สมุดตัดเลือดอีกอย่างหนึ่งก็คือรองเท้าลด cooldown นะครับส่วนไอเทมอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับว่าเราจะออกแก้ทางตัวอะไรนะครับผมแล้วก็เช่นเคยนะผมก็มีคลิปแถมให้อีกคลิปหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันมาตานี้นะครับต้นเกมเราจะแบบแตกยับเลยนะเพราะว่าควินเลนเขาเล่นได้ดีมากเลยนะครับผมก็เริ่มจะเข้าสู่ในช่วงกลางเกมแล้วนะเราก็พอมีไอเทมสักนิดนึงแล้วนะแล้วเคสจะยังไงจะเคสอุ้ยเหมือนเคสมาอย่างนั้นหรอมตีแน่ล็อกไปอุ้ยควินเลนมาควินเลนมาระวังควินเลนดีๆนะ แล้วเราจะหนีรอดหรือไม่โอเค เว้ย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
เกือบตายนะควินเลนล้วงเมื่อกี้ซึ่งควินเลนเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับเขาเล่นค่อนข้างดีเลยนะฝั่งตรงข้ามนะโอเคตอนนี้ก็รอเพื่อนเกิดอย่างเดียวนะครับเราทำอะไรมากไม่ได้นะนอกจากล็อกแล้วก็รอเพื่อนเกิดนะครับผมแล้วจังหวะนี้เหมือนเว็บจะดันเลนกลางนะครับแล้วระวังบัตแล้วบัตเตอร์ฟลายเราล็อกบัตให้แล้วคิวก็จัดไปคิวก็จัดไปโอเค สวยงามอุ้ยแล้วเราโดนเตียวเส้น แล้วเคสก็มาจากเคสเอาเคสก็มาครับอุ้ยระวังควินเลน
นี่ขจัดไป 3แล้วเหรอ
โอเค ควินเลนไม่กล้าเข้าเลยนะครับเราอยู่กันเยอะนะคือควินเลนเนี่ยจ้องผมอย่างเดียวเลยนะตานี้เนี่ยโอเคแล้วในจังหวะนี้เราก็มากัน wave นะครับผมแล้วเหมือนมีไวโอเฝ้าป้อมอย่างนั้นหรอมเพื่อนตามมาเพื่อนเพื่อนตามมาเพื่อนตามมาล็อกไวโอเข้าไป เฮ้ยเพื่อนรีบตามมา เราไวโอโอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียว
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ยเพื่อนถ้าเพื่อนตามมานะเพื่อนได้คิวไวโอแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้ wave ดันแล้วนะครับผมเราต้องกัน wave ไว้ให้ได้เราต้องกัน wave ไว้ให้ได้เพื่อนมาช่วยดันหน่อย ไม่มีใครมาช่วยเลย แล้วเหมือนคิวก็จะไปเอาควินเลนข้างบนนะผมอุ้ย เราจะไปช่วยหน่อยฮะแล้วเหมือนจะมีประเด็นนะไปช่วยไม่ได้แล้วล่ะเพื่อนเพื่อนเราล็อกบัตให้แล้วเพื่อนจัดบัตจัดบัตจัดบัตอุ้ยควินเลนมาระวังระวัง
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
โอเค โอ้โหน้ำตาจะไหลได้อีก kill แล้ว
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
โอเคเขาหายไป2นะผม ตัว damage เขาหายไปแล้วนะเราก็ตัวยืนเขาหายไปนะเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยโอ้โหจังหวะนี้บัตกระโดดมา เราไม่มีแข่งแล้วนะเราต้องเล่นระวังระวังหน่อยนะจังหวะนี้ แล้วเหมือนคิวก็จะไปดันบนนะผมอุ้ยควินเลนมาควินเลนมาเพื่อนเพื่อนเราฝากด้วยเพื่อนนี่หลบหลีกแบบดิจิตอลล็อกควินเลนไปโอเคโอ้โห
บ้าคุณนึกว่าเจ๋ง
บัตมาอย่างนี้ไม่นะรอดโอ้โหเพื่อนเราฝากด้วยเพื่อนเพื่อนเราฝากด้วยโอเค โอเคจังหวะนี้เราก็มาช่วยเพื่อนเอา dark นะผมโอเคแล้วเราก็ได้ dark เป็นที่เรียบร้อยมาเพื่อนจบกันโตโร่ใส่เกาะมาแล้วโตโร่ใส่เกาะมาแล้ว3ตัวเพื่อนเราได้เกาะเกิดแล้วเราไม่กลัวอะไรแล้วเราล็อกบัตเข้าไป ตีเน่บัตเมื่อกี้นายทำเราอย่างนั้นหรอม แล้วจังหวะนี้ระวังไวโอไวโอจัดไวโอ กด sprint ไป โอ้ยติดคือ จังหวะนี้เพื่อนมาจบดิเพื่อนเพื่อนมาจบ แล้วควินเลนควินเลนจะหนีไปไหนควินเลนจะหนีไปไหนเราล็อกควินเลนแล้วเอมิลี่จันมันเอมิลี่จันมันอย่าให้มันหนี มันหนีไปได้อีกแล้ว แล้วจังหวะนี้เหมือน dark จะดันแล้วนะครับผม เพื่อนมาจบเพื่อนมาจบมาจบมาจบ จังหวะนี้เพื่อนจบเพื่อนจบจบโอเค และเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะในครั้งนี้เป็นของพวกเราขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เอมิลี่นั่นเองครับผมโอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill 5ตาย6 assist 10นะครับผมสกอร์โดยรวมก็อยู่เป็นอันดับ4ของทีมนะครับผม ก็แจกเยอะไปนิดนึงนะครับในส่วนของต้นเกมนะครับก็ควิเลนทางฝั่งตรงข้ามเล่นดีมากๆนะครับผมโอเคสำหรับเซตไอเทมในตานี้นะครับผมก็ออกประมาณนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าในเกมที่2เนี่ยทีมของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสกอร์ตามเลยนะครับในส่วนของต้นเกมเนี่ยแบบโดนกดแบบยับยับเลยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ทำอะไรมากไม่ได้นะนอกจากจับล็อกจับล็อกแล้วก็ทำจังหวะให้เพื่อนนะครับก็ต้องรอจนกว่าเพื่อนจะเกิดนะครับผมซึ่งต้นเกมเนี่ยผมค่อนข้างบางมากเลยนะดังนั้นเนี่ยตานี้ผมเลยออกไอเทมป้องกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเวลาเกิด fight ขึ้นแล้วเขากระโดดเข้ามาล้วงเราเนี่ยเราจะได้ไม่ตายก่อนนะครับเราจะได้ช่วยเพื่อนยืน fight นานๆนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเกิด fight แล้วมันสามารถยืน fight ได้นานๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมโอเคเรามาตัดเข้าท้ายคลิปกันดีกว่านะครับไปกัน โอเคครับเราก็อยู่ในส่วนของท้ายคลิปกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอเลสเตอร์นะครับผมสำหรับอเลสเตอร์เนี่ยก็เป็น mage อีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยนะครับเวลาเกิด team fight ขึ้นเนี่ยถ้ามันอยู่ทีมเราเนี่ยโอเคเราสบายใจแต่ว่าถ้ามันอยู่ทีมตรงข้ามเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห แทบไปตีนกายหน้าผากคือแบบมันเป็นตัวที่คอยขัดจังหวะเราตลอดเลยนะครับเวลาแบบเราจะเข้าไปล้วงตัวอื่นอย่างเงี้ยก็อย่างที่เห็นนะครับเวลาเขาจะเข้ามาล้วงผมหรือว่าจะเข้ามาล้วงตัวบางๆในทีมเนี่ยผมก็จะรีบกดล็อกเขาทันทีเลยนะครับเวลาเล่นอเลสเตอร์ก็อย่าไปหวัง kill มากนะครับผมแค่เราได้ช่วยเพื่อนทำ team fight ให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับการเล่นอเลสเตอร์แล้วนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับเวลาเกมตามเนี่ยถามว่าพลิกเกมได้ไหมมันก็ไม่เชิงว่าพลิกได้นะครับแต่ว่ามันช่วยทำให้ team fight เนี่ยดีขึ้นนะครับประเด็นก็คือเราต้องรอให้เพื่อนเราเกิดนะพอเพื่อนเราเกิดเนี่ยเมื่อมันเกิด team fight ขึ้นเนี่ยเพื่อนเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับถ้าหยิบฮีโร่ตัวนี้มาเล่นนะฮะเราก็คอยทำจังหวะให้เพื่อนนะครับเวลาเราเจอตัว damage หนักๆล้วงเนี่ยเราก็ออกของแก้นะครับอย่างในตานี้เนี่ยก็จะเห็นว่าผมออกทั้ง Arctic Orb นะครับแล้วก็ขวานเฮียวกานะครับหรือว่าเราจะออกเป็น Forty ก็ได้นะครับแต่ว่าในตานี้เนี่ยตัวล้วง damage ค่อนข้างหนักนะครับผมต้องการให้ตัวผมเนี่ยมันถึกๆนะครับผมก็เลยออกเป็นขวานเฮียวกาแทนนะครับแต่พอมาดูตารางไอเทมดีๆแล้วเนี่ยผมว่าออกเป็น Frost Cape น่าจะคุ้มกว่านะอาจจะคุ้มกว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็เกาะเกิดด้วยนะฮะซึ่งตานี้บอกได้เลยว่าไอเทมป้องกันเนี่ยผมจัดเต็ม max เลยนะฮะถ้าตาไหนเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราบางนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัวล้วงเยอะ damage หนักนะครับเราก็ออกของป้องกันไปเลยนะครับซึ่งของเวทเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องออกของเวทหมดนะครับเราก็ออกเน้นป้องกันเป็นหลักนะครับผมซึ่งเวลาเกิด team fight อ่ะเราก็จะได้ยืนนานขึ้นช่วยเพื่อนได้นานขึ้นนะครับจนสุดท้ายในตาที่2เนี่ยทีมของผมเนี่ยก็พลิกเกมกลับมาชนะได้นะครับผมหลักๆการเล่นอเลสเตอร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ team fight ยืนให้ได้นานๆนะครับผมแล้วก็คอยทำจังหวะให้เพื่อนฮะก็จะมีอยู่ประมาณ2อย่างนี้นะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการหยิบอเลสเตอร์มาเล่นนะฮะสำหรับใครที่ดูมาถึงณจุดๆนี้ก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำสักนิดนึงนะครับผมโอเคสำหรับการรีวิวอเลสเตอร์วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกัน GOTO 1,000 Subscribe ไปกัน และเจอกันนะจ๊ะ